สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใหม่มีรถเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้ดูกันเลย คันนี้เอาใจพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานกันได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อน 8,000 บาท พี่ๆคนไหนเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะคันนี้ พี่ๆคนไหนสนใจมาดูรถมาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ อยู่เสรีไทย 68 แยก 1 เลยนะคะ กรุงเทพมหานครเลย ถ้าพี่ๆคนไหน ไม่สะดวกที่จะมาดูรถ แต่สนใจเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆ มีรถสไลด์จัดส่งให้พี่ๆได้ถึงบ้านเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ มาค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 J พัดเลย ราคา 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ผ่อนเพียงเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ คนไหนสนใจ ติดต่อใหม่มาด่วนเลยนะคะ รถสวยๆ แบบนี้ มีให้เลือกได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า ส่วนมากจะมีคนรีบจับรีบจองกันเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้จะได้เป็นปี 2018 เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ วิ่งไม่เยอะนะคันนี้ รถเราเป็นรถประวัติศูนย์นะคะ เช็คศูนย์ได้เลย ของเรามีรับประกันได้นะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆสบายใจได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจรถดีรถสวย ดอกเบี้ยถูกมาที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหน้าเลย ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลย สีดำ ตัดด้วยโครเมียมด้านบนและด้านล่างนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ ตัวนี้ด้านล่างจะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ดีไซน์มาดีมากๆ เดี๋ยวมาดูกันที่ไฟ ไฟตัวนี้จะมีเป็น สัญลักษณ์ไฮรักแบบนี้เลยนะคะ ไฟโคมสวยๆ ใสๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นไฟ multi reflector นะคะ หลอดไฟไฮโดรเจนเลย ด้านล่างสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกได้เลยนะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้ผ่อนสบายแบบนี้ ติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ดูค่ะ รอบๆคันสีสวยใหม่กริบมากเลยค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดูที่ล้อนะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 16 เลย ยาง จะบอกว่ายางตัวนี้เป็นยางดันรอบปี 23 พี่ๆสามารถใช้กันได้อีกยาวๆ 3-4 ปีขึ้นไปเลยนะคะคันนี้ มาดูที่ซุ้มล้อโช้คเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ ดูค่ะ เส้นขอบสนิทค่ะ ดูกระจกกระจกเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านกระจกนะ ฟิล์มเรามีฟิล์มทึบดำติดมาให้แล้ว กระจกเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆ มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้ เดิมโรงงาน ด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมาให้ดูด้ามจับนะคะ รถคันนี้ถือว่าในสภาพที่ใหม่มากเลยนะคะ เหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงมาเลย เดี๋ยวใหม่พาไปดูภายในกันนะ ภายในตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำเลยค่ะ ดูค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ปรับกระจก อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้มีเครื่องเล่นให้ ไม่ค่ะ ไม่แท้ไม่เดิมเลยนะ เครื่องเล่น USB เชื่อม YouTube ได้นะบลูทูธได้นะคะ ขออภัย เชื่อมบลูทูธได้ CD DVD ได้หมดเลยค่ะ ข้างในใหม่มากข้างบน จะเป็นสีเทานะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ามีลวดลายสวยงามเลย เดี๋ยวใหม่ให้ดูข้างหลังค่ะ กว้างค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ มีลำโพงอยู่ด้านหลังช่องเก็บของลึกใหญ่สบายค่ะพี่ อันนี้สำหรับพี่ๆคนไหนที่ เอาไปทำอาชีพค้าขายขนของขายตลาดนัดขายนอกพื้นที่ได้หมดเลยค่ะ หลังกระบะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ข้างในบรรทุกผู้โดยสารได้ค่อนข้างเยอะนั่งสบายค่ะ ท้ายกระบะใหม่นะคะ อันนี้รอยต่อ เชื่อมสนิทค่ะ ไม่มีขยับแน่นอนเม็ดอาร์คร่องเดิม ฟิล์มหลังไล่อากาศให้พร้อมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใหม่ให้ดูน็อตนะ ไม่มีขาดซูดหายไปเลยไฟท้าย ได้มาสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลย มีสัญลักษณ์ Hilux Revo อยู่นี่นะคะ ด้านท้ายไอ้ที่เหยียบตรงนี้เป็นโครเมียมเลยนะคะ แข็งแรงแบบนี้เลย สวยๆ ข้างหลังมีไฟเบรกให้ด้วย เพื่อความปลอดภัยเนาะ พี่คนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ ตัวนี้ผ่อนสบายๆ ผ่อนสบายแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบายราคาถูกไม่น้อยอีก ได้รถเหมือนมือหนึ่งใหม่เลยค่ะ ดอกเบี้ยถูกออกง่ายด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ พี่ๆคนไหนสนใจออกรถไม่ต้องกังวลว่าอาชีพโน้นอาชีพนี้จะออกได้ไหม โทรมาหาใหม่ก่อนค่ะ เดี๋ยวใหม่ดันให้ พี่ๆคนไหนสนใจมาดูรถโทรมาหาใหม่ก่อนได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวใหม่พามาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาค่ะ ตัดภาพมาที่ตรงนี้เลย ห้องเครื่อง เดี๋ยวใหม่ให้ดูนะ ดูเม็ด รูเม็ดอาร์คคมชัดนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอน ไม่มีทำสีมาแน่นอน ไม่มีจกตาแน่นอนค่ะ ดูเลยค่ะ โครงสร้างเดิมเลย เรารับประกันโครงสร้างอย่างแน่แท้แน่นอน ซื้อไปเราเอาความสบายใจของลูกค้าค่ะ พี่ๆ ซื้อรถจากเพชรยนต์ พี่ๆไม่ต้องมานั่งเครียดว่า รถคันนี้ไปโดนอะไรมาไหม ตรงนู้นหนักไหม ตรงนี้หนักไหม ไม่มีแน่นอนค่ะพี่ๆ ของเรา รับประกันโครงสร้างอย่างที่บอกนะคะ น็อตเดิม ไม่มีการไข ไม่มีการปรับเปลี่ยนมาเลยนะคะ ดูรอยเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเครื่องรั่วไหล อันนี้ยังใหม่ อยู่เลยนะคะ ดู รถคันนี้เหมือนแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย อันนี้เป็นเครื่องโตโยต้านะ ครบจบเลยค่ะคันนี้ เหมือนขี่ออกมาจากศูนย์มือหนึ่งเลยนะคะ ผ่อนถูก ผ่อนสบาย ผ่อน 8,000 บาท ใช้งานได้เยอะ ใช้งานได้ทุกที่เลยค่ะคันนี้ ไปเที่ยว ทำอาชีพเสริม ทำอาชีพหลัก ได้หมดเลยค่ะ คันนี้จะพาพี่ๆไปได้หมดเลย มาค่ะ ใหม่จะมาสรุปให้ฟัง คันนี้ราคา 399,000 บาท ผ่อน 8,000 บาทนะคะ เลขไมล์ 100,000 กว่าๆเท่านั้นเอง สีเทาคันนี้เลย ยาง ดันรอบปี 23 พี่ๆซื้อไป ขี่ใช้กันได้อีก 3 4 5 ปีได้เลยค่ะพี่ๆ พี่คนไหนสนใจรีบโทรมาหาใหม่เลยนะ ใหม่จะได้จับจองรถคันนี้ไว้ให้เลย เพื่อที่จะไม่ได้ให้ใครเอาไปได้ถ้าแบบถูกใจแล้ว เจอเจ้าของแล้วคันนี้แหละใช่เลยพี่ๆรีบจับจองกันนะ อย่ามัวรีรอนะคะ สุดท้ายใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่ มีรถเข้าใหม่มาใหม่จะได้ไม่ เอามาลงให้พี่ๆดูพี่ๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้ใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ